ยื้อแย่งแข่งขันกันคลั่งบ้า กระทั่งว่าตายจากเป็นซากผี ปรารถนาสุขใดในโลกี ทั้งหมดนี้ที่มนุษย์สมมุติเอา กลายเป็นเหยื่ออันโอชะแห่งตัณหา โลกมายาจึงร้อนไหม้เป็นไฟเผา หลงยึดครอบครองเป็นของเรา หลงรูปเงาจึงเข้าไปครอบครอง ภัทรกัปนับอนันต์มัลติเวิร์ส ได้ก่อเกิดเผ่าพันธุ์อันจองหองณจากขอบจักรวาลผ่านมุมมอง เราทั้งผองเล็กกว่าฝุ่นจุลินทรีย์ กว่าจะถึงซึ่งสุญญตา กว่าจะรู้ว่าใดๆในเอกภพนี้ ล้วนเวียนว่ายตายดับนับมากมี และจบที่อนิจจังทุกขังอนัตตา